สบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายพี่น้องจ้าพบพ่อก็ส่งแม่น้องเต้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยอู้กับลูกมีแต่ครอบครัวเฮามานี่บ่มีบ่มีชาวบ้านเลย
ไป
ปาโทตำถาดยักษ์บ่ปีกเป็ดอีเสี่ยวก็เรา <laughs>
ต้องขอบคุณ
อี ขอบใจนะจ๊ะเพื่อนรักสำหรับปีกเป็ดมื้อน่ะซองโลเนาะแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
มันหลายเกินพี่น้องเขาก็เลยเอาไปเสียบตู้เย็นไว้
มาแล้ว
เทนมา
นะกับเปิดดังด้วยเหรอื
อ มจะไปไหนเลยน้องซาร่า
เครื่องขนาดนั้น
หมอ
อ
ไปยกกืระติกน้ำขึ้นมา
ม
มันก็ยังไงบอกว่า
โอ้ตัวจะไปกินกับหยัง
ไม่การจะเปิดนานๆวะ
อันน่ะปิ้งไก่
ย่างปีกเป็ด
ปิ้งไก่นะเฮ้ย
เอาขึ้นมานะแม่ทงนะเอาเอาพักเขานะ
เอ็งว่าจะอีเอื้อยค้างน้ำแม่ลูกปิ้งไก่นะ
โอ้ยมันบ่มีผลว่า
ป้าตัวบังคับอ่างอ่างจะหลุมบ่เทนมามามา
มากินไปก่อน
แต่จริงๆหลุมก็เย็นกันนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรดาสามเคยเรา
สบายดีบอกสวัสดีครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
อยู่อวกอวกนั่นนะ
เฮ้อมันได้ยินเสียง
ห้องเสียง
เอ๊ะเอ๊ะหามเอ้ย
ใช้ใช้
อะเต้นเต้นเต้นครับ
มองลองมอง
น่าน่า
เอ้ยว่าสันเต้นครับเอ้ยว่าสันเออเต้นเอ้ย
เนาะเล่นน้อย
บอกได้ไง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเราลายใหญ่ห่าง
มันไม่หนีก็บุญแล้วนี่
สวัสดี
มันนำมันสิเอากับอีลูกอีเจแหละ
สบายดีพี่น้องอืม
ปั้นให้มันเป็นลูกเคยกูอีกโอ้ย
ไม่ไหวจริง ๆ เป็นลูกเคยอา
เมื่อวานก็
โอ้จะมาเสียเอิญเนี่ยได้เนาะ
เมื่อวานก็โทร เมื่อวานก็โทรหากันอยู่
เอาเดี๋ยวมาแล้ว
กับผู้สาวน่ะ
ลูกบ่ได้หาเป็นไข่อีแม่เอ้ยว่าซั่น
อืม
อ่าให้ชูไข่ลงไปว่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง สบายดี
พี่เทนไปกินข้าวลูกไป
เอามา
สบายดีทุกคนจำกินซื่อๆดอก
โอ้
เอามา
โหเต้นเลยนะพวก
อืมเต้น
มันยังกันสิกล้วยเล็กบักอันนี้มึงไปแล้ว
ทามไม่รู้ทามไม่รู้มันจะเอาหรือบอกกับอีหลักเนาะหืมถ้าให้หลักมาขอ
อืมหาจะมือขายหน้าอีแม่ดอกบ่อืมให้มือขายหน้าอีพ่อดอกอีแม่เอ้ย
แต่งเอามัน
อืมมันสิมาแต่งอามันบักเอาเลย
เขาหมักมันถือถือตาถือแบบ
โอ้
เพราะ
ย
เอาไปเอาตัวน้อยๆคนนั้นป่ะ
มามาเข้ามา
ใช่ไหม
ลูกเสี่ยวนะนะ
ลูกสาวนั่นแหละลูกเสี่ยว
นั่นแหละคนยาวตัวเล็กๆนั่นน่ะ
เออนี่มันรู้จักลูกเสี่ยวบ่
มักน้องมอสนี่นะ
นั่นเขากำลังเขาว่าเขาคุยโทรศัพท์ด้วยกันนะ ว่าเขาคุยโทรศัพท์ด้วยกัน
โอ้ย โอ้ผู้สาวมักไปนั่นบ่เฮ้ยมอส
เออ
มีตัวเล็กเสื้อสีฟ้ามันก่อน
ดีๆนั่งกินดีๆลูกมาแล้ว
เสน่ห์แรงแท้น้องมอสนี่
ไม่ ไม่กินแบบนี้
โอ้ยเอ้ยมึงอุ่นเนี่ยเขาทอดลูกปิ้งไก่นะ
มามากินข้าวมา
ไปเข้าไปไป
น้องน้ำมากินข้าวมาลูก
เอาความมึงมานั่งนะพี่เขาบอกกล้ามานั่งแล้วนี่
อืม
เอาพี่นกกดมาก็ได้
ผู้ไปนั่งข้างอ้าไม่มานั่งไป
นั่งแล้วไม่อยากลุก
มันนากระโต
ป้านว่าน้ำหนักเหลือลดหาโลพี่น้องบ่าวมีน้ำหนักลดเหลือตั้งลดตั้งห้าโลนะคะ
หาโลบ่ยังเหลือเท่าไรเดี๋ยวนี้
เหลือแปดสิบ
เหลืออยู่แปดสิบ
ว่าโดนแต่ปลายมัน
กูนะจาก
ไอ้พี่น้อง
กูจากเจ็ดสิบสามเหลือหกสิบหก
อ่าเถอะเดี๋ยวกี่โมง
ของพี่เล็กกันหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะแม่
ไปแล้ว
ร้อยยี่สิบ
จริงเหรอ
พี่เรียกร้อยยี่สิบโล
ปาโถ
ไม่ไหว
แต่มันสูง
มาเด้อพี่น้อง
แล้วไม่ได้อีกหลักจะมาคล้องนะมอส
อย่ายิ้ม
ตำมะฮุ
หืม
ง
มันเอาของเฮียจะมาเดินเนี่ย
แต่คงเฮียกับรถไป
บอกมันเลยมันออก มันมาคอกันแล้วลงกรุงเทพโห
อืมหาเงินน้องมด
เราจะมาแต่งกันนะนะ
ถ้าอยู่น้ำกันก็คือจะไปน้ำกันได้อยู่เบิ่งทรง
อืมอืม
เพอสไตล์เดียวกัน
อืม
อืม มันสไตล์เดียวกันนะ
อืมไปน้ำกันได้จ้ะ
เบิ่งคือคนบ่มักปากดิแต่มันว่าเป็น
อืม
อีเมลนั่นน่ะอีเมลนั่นนี่แล้วเหรอกันบอกกันมา
ผ่านแล้วพี่วัดโอเคเราสนับสนุนแล้ว
อืม
เต็งเดียวมันเต็งว่ามันคืออันนั้นไปบุยไปไปอยู่
อืมหูจักกัน
มันเลยเพราะว่า
มันจังสิบ่ต้องเว้ายาก
อืม
เออแม่นเฮ้ย
หางน้องตอนเมาอ่ะ
อืม
พี่น้องเอ้ยมีแต่งานดองกับงานดอง งานดองงานเด้างานเสียเงิน
มาเห็น
เน่ากันก็ให้คนอื่นเสียเงินน้ำโอ้ช่วย
อืม
อายมาเด้ออีหนู
มีแต่อีเอื้อยนี่บ่มีไผมากมันน่ะมีผู้ชายมาแล้วก็อยากได้เด้อยากได้เด้อยากได้สาวเอื้อยนี่
อยาก
อืม
ใครอยู่
ได้อยากได้แต่ป่าสิซื้อพี่เขา
อันนี้รถงานได้งานได้กูสุกใส่บักได้กับบักนั่นกับโป๊บ
อืม
สุกใส่บักได้กับโป๊บ
บ่ปบแต่เพื่อปะว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
โดยเฉพาะไปสายท่าไปสายท่าเฮ้ก็เล่นหนี่อยู่บนท่านในสูบใช้ซัก
โป๊บอีเอื้อย อืม มันซ่า
มือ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 ไปบนถาโพดเด้อเจดำ
ใช่ไหม
ไปแม่เด็กน้อยสำคัญมอนเนี่ยแตกอื้นรถเอื้อยย่างไป <laughs> เอ็งว่าเป็นหยัง
มันด่า
อีเอื้อยมันจะไปถ่ายคลิปมันบังไพ่เด้ก็อยู่บังไพ่เด้หาเขาคนแตกอื้นนะ
เขาย่าน
เขาย่านอยู่เอื้อย
มาลอย
โอ้ยว่ะ
โอ้ยกูบ่าวน้อย
บ่ ถ้าว่าพี่จริงนะลูกมาเกิด
อืม
อาจารย์ย่างไปพบผู้บ่าวแล่นแต่คุโคโอ้ยบ่แแต่งานแต่ยาก
มันเข้าไปกินยังก่อนใบมักอันใบบักนาวอีพอใบแบะนั่นเลยยังนะ
แม่เนี่ย
อืมความแสงมันโอ้
อย่าแล้วอย่าแล้ว
เรากินนั่นนั้นหมูเขามั้งหมูปิ้งกินเอาไก่หรืออะไร
มันบ่มีเงิน
บ้านน้องเต้เขาไม่ฆ่าหมูบอกเขายังเมาอยู่
สำนีนะเองมาเขาแจ้งว่ามันหูหูจ้ากับบังมอนมาก่อนนะนั่นแล้วเฮ้ย
อืม
ถ้ามันแหลนใส่แหลนใส่เนาะ
อืม
อยู่เสียกับบ่ได้ห่วงลูกได้เสียกับพากลูกนะเฮ้ยไปเลยเสียก็ได้
ผ่าผ่ากับผ่าลำเสียวเมา
จะไปมันจะเมา
มันเราบ่เบิ่งซะว่าลูกมันสิเอาผัวน่ะ
อืมมันนอนนะเปกระเต็งแล้วมันน่ะเผา
อืม
เอาไปเอาร้านเสี่ยวบ่
อืม
เอาไปเอาร้านเสี่ยวแบบ
มันดีแหละนะยังว่านะมันยังบ่ต้องเว้ายาก
อ่ะ
อืม
ตาดองก็บ่ต้องแพง
อืม
บ่ต้องเอาอะไรดอกเจ๊เอ้ยไปได้กินน้ำกันเลย
ด่าเอาโลด
มันยังด่าก็ด่าแล้วเนาะ
บ่พายิ่งให้บ่มีเป็นอันนี้เด้เป็นจะเป็นจะโคตรให้
จะโพดแล้วเนาะข้างใน
ทางเฮากับเจ๊ดำกับเองนี่แหละ
อืม
พายิ่งเนี่ยกันนี่เด้เจดามเจแสดกแม่มาเคนพายิ่งกันนะ
อืม อืมเพราะมันแต่อีแม่เบิดเนาะ
เออ
อย่าแพงเด้อเสียบ่
อืม
เอ้ยบ่
สิข่าวห้าสิแตกยังโรงเรียนนะ
หมูซ้ำร้อยหมูน้อยตกคันกับพ่อเอ้ย
พอกันแล้วนะผูกไปทำงานกรุงเทพผูก
เอากันยังว่าอยู่เอ้ยเฮาหาปลาโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งช่องเถื่อ
เออ
พอไหวเหอะทามมันทามมันได้ออกมาผมเลยจะจะมาขอก่อนนะ
มันยิ้มเลย มันถูกใจ
ออกเลยโรงเรียนนะ
รุ่นเดียวกันบ่หมด
มันบ่อะไรดอกเอ้ยบ่
มันเรียนมหาบ่หรือมสี่
เราไปเอื้อยอืมบ่เป็นหยังทั้งนั้น
บุญเอื้อกับมาห่างกันได้ดอก
อืม
อืม
มัน
สองปีนึงอืมเป็นแค่ตัวเลข
มันสิบหกบ่รุ่นนี้เยี่ยม
ฟังเด้ออาใช่เปล่ามาย่ามสงกรานต์ก่อนพอเฒ่าก็ไม่เฒ่าก็ไปคู่หนึ่งลูกชายก็ลูกเคยก็ไปคู่หนึ่ง
เฮ้ย เออขากนะเฮ้ยมึงกันเลยนะ
ก็เหลือบักจองอยู่เฮือนน่ะตายลูกกูบ่ได้กินหยัง
เขาญาติบ่มีผู้ใดอั่นหาอยู่หากิน
บักแฝดอรหันต์ตาย
อืมตาย
ไปบ่ค่อยปะให้บักซองโตนะ
ดีแต่เขาอยู่กันสองเขาเองได้พ่อแม่บ่อยู่ไปสองมื้อสามมื้ออะเขาก็อยู่
เขาอยู่ได้เนาะ
เขาก็อยู่สองคนฮะ
เออถึงเขาอยู่
แต่ว่าให้ให้มานอนนำบ่มานะเขาก็อยู่เถียงเขา
เมื่อบุญนะให้เมื่อนอนมามันยังบ่มืออะก็นอนเตียงเขา
มันผูกพันกันเทียแบบนี้คือในเฮือนน่ะเนี่ย
อืม
นึ่งข้าวกินเอง
ตอนนอนบ้านเนี่ยอุ้ยสบายแก่โคกใส่สิเดลลูก
เออพี่อ้ายก็เอื้อยก็ไป
ในเฮือนมึงนะอีกด้วยในเฮือนมึงนะอันนั้นมันกันดานพวกป่านะกูเป็นอยังว่าน้ำมันดอก
บ่มันเคยอยู่แล้วมันสบายกว่าอยู่บ้าน
บอครับปัจจุบันก็บ่มีไผกบสูคือข่าวเมื่อหยัง
อยู่บ้านกับบริมีผู้ใดแบบว่าคนอื่นเขาก็ออกให้ออกหน้าคือกัน
มันบ่มีคนบ้านสุนั่น
เขาก็ออกให้ออกหน้าเบิดอยู่ให้อยู่หน้าเบิด
อย่าบอกได้ว่าดีดีสู้เบิดบ้านบ่
มันคือบ้านฮะ
มันอาจารย์นี่สู้เบิดบ้านบ่
การบ้านฮะ
เกือบพุ่นแหละ
นะ
อืม
เพื่อนใกล้ๆนะออกให้ออกหน้าเบิดเนี่ยนะอยู่ให้อยู่หน้าเบิด
พระเจ้าเบิดบ้านนั่นละมันมันอาจารย์นะ
เขาปลูกมันมาลอยหรือปลูก
อีเทพกับพระเจ้าบ่
ยุบหลายๆแน่
ปลูกมัน
อย่า
อืม
มันมันส่วนไหนนอกกันยังไงบักหลายๆเนาะ
โอ้ยอีหยังโซนกันแล้วพูดอยู่ท้องหน้าผม
หึ
โซนกันแล้วจนต้นม่วง
งัวนะญาติสาวงัวใจดำ
เนี่ยม่วงชนก็ม่วงมันใหญ่เงึ้ง
อืม
ม่วงมันใหญ่เงึ้งก็มาแต่เรียนเรียนบ่มีน้ำกิน
ให้ละป้านโลดลงเปกันเนาะอีกป้านกันนะ
อืมว่าไปมาไปมาหาป่าเนาะ
ลามว่าไปเลี้ยงอันไปไล่กล้วยมาของมือกล้วยสงะ
อืมป่านมันยังสู้เดือนสี่เดือนหาเดือนหกเดือนหกประมาณสิ่งเหลือ
บอกว่าป้านย่ามันนะเฮ้ยเกี่ยวเขาแล้วนะมั้ง
เอาเกี่ยวเขาแล้วอ่อนเด้เราสิตันมาหางูให้ค่อยกินเราอ่ะ
ให้เราตันโลด
อันห่วยแล้วป่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาเล่ากับหันแล้วไปขวดสางหันไว้ให้ง่วงขวดกิน
เบิ่งแล้วย่างไปไหลคือว่าแล้วมือแรงมาเฮ้ยเขาแม่นอะที่น้ำลมไหนเราสิตกกันหน้าพุ่นแหละ
สิปีอยู่นะ
ขวดสางได้เคยไว้ยามเพีย
จังหวะไรมือน่ะจังหวะให้พอเทียนเอาเอ็มรอดลงให้เรากินนะ
เอาไม่น่ากิน
อืม
ผู้เฒ่าบ่ได้บำรุง
ไล่ก็ได้มาผู้พายผู้บ้านหลัดผู้
มันกล้วยเฮากล้วยลาว
อืม
จักมื้อก็จะซื้อนมมาให้เราจักสองแพ็คขาเราหลายกล้วยอือๆๆ
อันใหญ่เขาปล่อยแต่เช้าแล้วเด้อเราว่าสิช่วยๆจังปล่อยนี่เฮานี่ปล่อย อืมเนาะมาก็มาดังไผ่หนึ่งเขาเรียลงมาคุ้ยไปเลยแล้ว
อืมมันเว้ยมันจะมันจะกลัวเองตัวโตมันน่ะ
อย่าละ
สาวลูกสาวกบลูกสาวกบเจนอน ลูกสาวกบเจนอนเจนอน
โอ้
ถอยเมื่อยว่า
เออๆๆ
รักอันกระแลมพะแนเป็นคำถามเกียรติใหญ่เด้ ไม่เอาอิ่มแล้ว
ที่มันพาสิเราหาเจาะพุ่น
ท้ายไม่พอค่ะ
เธอเอาความจริงว่ะ
ท้ายไม่พอเอาอีกค่ะ
ไม่เอา
มันลูกลูกเจหนวกนะมันลูกมันกันนะบางใหญ่ๆนั่นเขามันหมูค่ะบ่ค่ะ
สุดท้ายไม่พอค่ะเอาอีก
วันที่16ก็งานดองเด้อเฮ้ย ไปอยู่กับไปซอยโลด
ลองไป
อ้าวก็ดองพี่น้องเฮาอีกแล้วแหละ
พี่น้องไผ
ไอ้ดูอย่างงี้ว่า
อย่าแล้วบ่แม่นลุงดูสิมาบอกติง
โอ้ยยันว้าเฮ้ยโอ้ที่แม่แม่เจ็บ เออได้ยินว่าวันที่16
มึงดูชาลาโสดบ่
ลุงดูสิสลาสุดเลย
อืม
อืม
อือๆๆๆ
จะลาทั้งอันโสดจะลาทั้งลงทะเล
บ่ว่าที่เอาเมียสิลงทะเลอีกให้ดู เจ้าอย่าได้
บอกว่าไปแต่ทะเลเลยเด้อจะนั้นตายไม่มีไผอยู่เฮือนได้ว่ะ
อืม
เห็นเงินเราไอ้ลังบางใหญ่เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิไปอยู่เฮือนหลังไหนบัดนี้เฮือนหลังนี้คือตรง
เมื่อล้างคนนี่แหละ
อืม
แล้วทางภาษาบอก
แม่น
มากินดอนนี้เลย
มาเด้อไปเลยเด้อ
เอามาแซ่พี่เอามาแซ่พี่
กินก่อน กินก่อนอิ่มก่อนนี่หนึ่ง
เย้เสร็จเรียบร้อยแล้วยัง
เมื่อว่าจะคิดว่าเกิดเพราะว่างานดอง
เรียกว่างั้นเรากินตอนเช้านะเฮ้ย
อืม
มันเกิดกับตอนแรงเฮ้ยขอบคุณแม่เขากินมื้อนี้บ่ได้บ่ซั่นนะ
ก็ว่างๆนี่
จ้า
วันนี้นะว่างเบิดมือได้วันนี้นะ
มาแล้วค่ะ
มีเบียร์พอมี
อืม
ย้อนล้างมาเอิญเนาะ
อืม
สวัสดี
มื้อเช้ามากินนำกันพี่น้องก็แซ่บแซ่บพอ
เอาอ้าย อ้ายสุดหล่อเด้
อืม
ทางรอยเอ็ดเนี่ยเราฝากเงินมาเมื่อวานน่ะ
ขอบคุณหลาย
อืม
ๆเด้
เราให้ซื้อเบียร์เด้
ออ้าย
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
ขอให้อยู่ดีมีแรงให้หล่อกว่าเก่าเนาะอย่าลืมหาผัวใจดำ
ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอยู่บนได้เป็นนายสูงๆ
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
อ
ที่บ่ทิ่มบ่ปาน้องๆ
ขอให้ได้เป็นอัน
เจ้าคนนายคนเนาะ
นายพลเด้อเราเป็นทหารอยู่เนี่ย
โอ้ขอให้ได้เลื่อนชั้นไว้ๆเด้อ
อืม
อยู่ประจวบ
ครับ
อืม
มาเที่ยวหัวหินเดินระวัง
อืม
โอ้ยสิมีบุญได้ไปเที่ยวทะเลอยู่บ่เด้ซุมเฮาเนี่ย
ความฝันก็เลยวะ
เห็นเขาไป เห็นเขาไปเที่ยว เห็นสนีป่าไปดอกหว่า
เกิดมายังไม่เคยเห็นทะเลจริงเลยเคยเห็นแต่ทะเลเทียม
อืม จังว่าย่าย่าน้องน้ำว่า ถ้าย่าถูกรางวัลที่หนึ่งย่าสิพาไปเที่ยวทะเลว่ะ
อืม
ฝันเอา <laughs> ได้แต่ฝันเอาพี่น้องเอ้ยอยากไปเที่ยวอยู่
ว่าบ่ได้เลยมือหนึ่งถ้าเราถือมาก็มีได้
เนาะ
อืม
คนเฮาชีวิตมันบ่แน่นอนใด
อืม
จนได้รวยได้รวยได้จนได้ใด
อืม
ครับอืม
ชื่อน้ำพริกพังเขายังเนี่ย
จังว่าความตายแค้นคออยู่บาดย่างเขาว่า
บ่บ่ได้
ก็คือห้าวนี่แหละ
บ่แค้นได้นี่
เจ๊ดำบ่แค้น
คือห้าวนี่แหละตะกี้สิมีอีหยัง
เอาบ่ได้เอาแค้นคอได้พี่น้องเอ้ยความตายนี่
ไปหากิซี่จนว่าสิล้มสิตาย
อืมหากิซี่เกือบก็บ่ได้ใส่อีก
สมัยก่อน เตะต่อจนหัวบ่ตีนจนเหลอะจนว่าเล็บออก
ขึ้นต้นคิซี่จังหวะเอิกเหลินเบิด
หาคะ
เหลอะ
หาคะแนนแต่ว่ากิซี่บ่อึดนะเฮ้ย
อืม
อย่าซุมมาว่าว่าบ่อึดเฮ้ย
บ่ได้ยังใครก็กูมือนะเฮ้ย
กูเหมือนเห็นกันนะว่าบ่เฮ้ย
อืม
บ่อึด ว่าว่าถือกระถือ
แต่ว่าเรื่องหากิซี่เองก็ว่าเองนั่นน่ะ
โลหกกีบ
อันดับหนึ่งในสมัยก่อนเนาะกับเรื่องเขียนหน่อยคายเนี่ยบ่เคยปสามตั้งเรียนปสามบ่เคยขอเงินพ่อเงินแม่เลย
ผู้มือนี่นะมันอึดนำหยังอึดนำมันมันบ่มีกุกจิก
หาเงินซื้อสินเอง
แม่นก็จะตัดมันออกไป
เอาลงเฮ็ดอันลักหัวลักห้าวเบิดแต่กี้น่ะป้างได้ก็บ่แม่นสิมีบ้านคน
ที่ข้าไป
ไปหาถากต้นกิซี่แล้วก็แจกก็ได้
อืม
กิซี่ในหน้าเด้
ไปหากี่ซี่ตะกี้เฮ้ยสิว่าเอาลาย บ้านให้ม่วงกับบ้านนาบอน่ะนั่งตาเสียกเบิ่งเพิ่นบ่ได้หาบัดกูมื้อนี่อะกู
อืม ก็จะรวยได้
กูมื้อนี่นะหาเบิด บ้านนาบอบ้านให้ม่วงก็ได้กี่ซี่นะเฮ้ยตะกี้น่ะบ่หา
เขาหัวควันเฮาได้
เออเห็นจะมาไปหากี่ซี่กันน่ะนั่งเบิ่งเนาะเฮ้ย
มาเด้อเปล่า
อืม
อิ่มละ
บูลลี่กันเป็นตะหน่ายพี่น้องเอ้ย
อือ
แม่นก็เจ้าหัวควรเฮาน่ะอายแล่น
บ่ว่าความจริงได้อันนี้นะ
อืม
แม่นนั่นแหละป่าเอ้ย
อืมบ้านนาบอกับบ้านให้ม่วงก็เจ้าบ่ได้หากี่ซี่ตะกี้นะ
เอื้อมเคยหากิซี่อยู่หรือว่าเคยอยู่ในผาเหลือง
เคยสิทำไมหนูจะไม่เคยหา
เอาเลย
ก็หน้ามันอยู่ในปากพี่ซี่
อีเมซ้อนมาลงมาเล่นในน้ำมันนี่เนาะนอนอีกบ่จักนอนเอาหัวตาบ่
บ่แม่นเราไปดองบ่
บ่ลูกไผ่ไป
อืม
วันนี้เขาก็สลาลาเลยพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะจ๊ะที่คอย support บ้านหลังสีเขียวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
คงได้ยินอัน ได้ยินได้ว่าว่านี่ว่าอัน
สบายดี
ลงไปตรงนู้นน่ะ.